นักวิชาการที่สังคมได้การได้การยอมรับ
ครับ
เวลาเกิดปัญหาซ้ายขวาในแนวความคิดที่ วิพากษ์วิจารณ์การเมืองเราออกไปของเรา ให้สังคมเห็นว่านี่คือหลักวิชาการ
ครับ
ที่น่าจะฟังเราด้วยนะแล้วท่านไปคิดเอา เนี่ยเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่พยายามให้กับสังคมเห็น
ครับ
ก็ถ้าเปรียบกันเหมือนกับศาล ทนายว่าไปทางตีความกฎหมายฉบับนี้ไป
ครับ เดียวไปไปทาง
มาตราเดียวกันจำเลยไปทางหนึ่งทนายจำเลยอัยการโจทก์ไปทางหนึ่ง
ทาง ไปทางหนึ่งครับ
นะกฎหมายเหมือนกันตีความแต่ศาลเป็นคนมาตัดสิน และสังคมเชื่อว่าศาลพอตัดสินพัว
ครับ
จำเลยโจทก์ แรกๆยังไม่ยอมชั้นต้นอุทธรณ์พอฎีกายอมแม้ให้ไปฆ่าไปแกงไปตัดสินประหารชีวิตเขาก็ยอม
เริ่มต้องยอมครับ
ฉะนั้นเราคือคล้ายๆศาลเพราะเราคือฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
แต่เราต้องบอกให้สังคมสื่อสังคมรู้ในปัญหาที่เป็นประเด็นทางการเมืองนั้นๆว่าวิชาการนะแนวคิดมันเป็นอย่างนี้อีกทางหนึ่งท่านฟังเราด้วยแล้วท่านไปคิดเอาประมาณนี้แหละครับท่าน
ครับ แล้วโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านบอกว่าจะไปคิดเมื่อท่านมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือว่าต้องสื่อสารภาษาที่
ครับ
คนลากหญ้าหรือลากแก้ของสังคมนะต้องเข้าใจไม่ใช่สื่อแบบนักวิชาการถ้าอย่างนี้จะไม่รู้เรื่อง
ใช่ ฟังเรารู้เรื่อง อ่ะจริงๆนะคือต้องลองคำพีบางทีผมเนี่ยแปลกคือ <coughs> บางคนมาถามอาจารย์ อาจารย์พูดอะไรฟังรู้เรื่องง่ายกว่าผสมภาษาอะไรไม่รู้ผมบอกบางทีเราก็พูดแบบบางทีเราเป็นนักกฎหมายนะเวลาผมไปสอนบรรยายกฎหมายเนี่ยคนฟังผมเข้าใจง่ายกว่าบอกบางทีไปฟังอาจารย์บางคนแล้วหลับ
ครับ ครับ
แกสอนแล้วแกไม่อะไรเงี้ยพอคุยผมผมคุยแบบง่ายๆสบายๆ
ใช่ครับ
นะแล้วก็ประยุกต์ก็ผมลองดูว่าเชื่อว่า เมื่อท่านประธานมอบหมายแต่งตั้งให้ผมนะเป็นโฆษกแล้วเป็นอดีตสสมาก่อนแล้วเนี่ยท่านคงเชื่อว่าผมคงหลอมนะเอาอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนและชาวบ้านว่าภาษาอะไรที่เขาฟังพอรู้เรื่องบ้าง
ครับ ประชาชน ครับ
<laughs> มาประยุกต์กับที่ผมเรียนด้านสื่อสารมวลชนนะ
ครับ
เรียนปริญญาเอกอยู่ในด้าน สื่อสารมวลชนด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยน่าจะประยุกต์ใช้ในเชิงหลักการวิชาการแล้วสื่อให้สังคมและพอจะทำให้เขามีหลักในการเชื่อเราได้ระดับหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับในการที่วิพากษ์การเมืองซ้ายขวาแล้วฟังเราอาจจะทำให้เขาได้สติมากขึ้นแล้วเขาคิดยังไงให้เขาไปคิดเอา
ครับ
นะครับน่าจะทำให้ดีขึ้น
ครับก็คงจะต้องเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับโดยผ่านท่านโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรที่จะไปถึงมือที่จะไปถึงประชาชนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจจะสื่อสารกันอย่างไรวันนี้เราก็คงจะต้องเรียกหาในเรื่องของความสามัคคีความปรองดองกัน
ครับผม อืม ให้มาก
ท่านอาจจะรับฟังหลายที่มาก็แล้วแต่
ครับ
แต่บทสรุปจะมาอยู่ที่ท่านและต่อจากนี้ไปอย่างที่แนวความคิดท่านพูดถึง
ครับ ครับผม ครับผมนั่นคือการสื่อสารของเราต่อประชาชนและทุกภาคส่วนของของสังคมนี้ในขณะเดียวกันเราพร้อมจะรับฟัง
นะครับ ความคิดเห็น
นะเป็นอ่าเป็นสื่อสารสองทางด้วยนะ
ใช่ครับ
อย่างเมื่อวานนี้พี่น้องประชาชนที่เขาเห็นบทบาทของสมาชิกเราบางท่าน แล้วท่านตำหนิตีเตียนอะไรก็ช่างเถอะแล้วบอกอย่าไปใช้ความรุนแรง ท่านก็รวมตัวกันมามายื่นหนังสือให้เรา <laughs> อย่างนี้เป็นต้น
อ่าครับ ครับ
เราก็จะรับเรื่องเหล่านี้ด้วย
ครับ
นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ฝากทางท่านฟังทางบ้านแล้วท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าถ้าเผื่อเราเห็นปัญหาใดก็ตามแล้วท่านไม่มีทางออก
ครับ ครับ
นะครับท่านรวมตัวกันไม่ต้องรวมกันมากแล้วครับสี่ห้าคนทำหนังสือถึงท่านประธานรัฐสภา
ครับ
ท่านนะให้องค์กรนี้เป็นที่พึ่งของท่านนะครับแล้วเอาปัญหามาสู่สภา
ครับ
พอเราได้เอกสารได้เรื่องราวของท่านมาแล้วเนี่ยนะครับท่านประธานก็จะดู
อ่า
ใช้ดุลพินิจ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ท่านอาจจะเฮ้ย เพราะท่านสมาชิกทุกพรรคการเมืองในเนี้ย
ครับ
ทั้งสวสส ท่านประธานก็คงจะประสานได้เอ้าเอาปัญหานี้พูดให้ประชาชนหน่อย
ครับ
เอาปัญหานี้ทำไมต้องพูดท่านพูดเพื่อสะท้อนไปถึง ฝ่ายบริหาร
อืมครับ
เพราะขณะนี้รัฐรัฐธรรมนูญมันห้ามไม่ให้ฝ่ายนิติบัญญัติไปแทรกแซงเขาพอแทรกแซงเขาเนี่ยมาก่อนเนี่ยประชาชนเดือดร้อนก็วิ่งไปหาสสสสก็วิ่งไปกระทรวงทบวงกรมเลยว่าทำไมท่านไม่ทำตรงนี้ถนนหนทางเขาเดือดร้อนไฟฟ้าเขาดับมาเป็นปีๆไม่เห็นทำเลย
แทรกแซง ครับ ครับ
สสวิ่งลุยให้ได้เลยบัดนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้แล้วครับรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้
ลุยเดี๋ยวโดน ข้าราชการบอกแทรกแซงฉันไปร้องเขาก็จะลำบากฉะนั้นเขาก็วิ่งมาหาเราเราก็ใช้สภาครับเพราะ parliament คือที่พูด
อืม
เราต้องให้ท่านสวสสกระจายเรื่องราวที่ท่านประธานรับมากระจายให้ท่าน ท่านใดพูดในสภาหรือบางครั้งท่านประธานเห็นเหมาะสมบรรจุเป็นเรื่องราวยติด่วนหรือบางครั้งท่านเห็นว่าไอ้นี่น่าจะเป็นปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายต้องปรับปรุงกฎหมายท่านประธานอาจจะมีการให้ส่วนขององค์กรเราเนี่ยข้าราชการเราเนี่ยไปปรับปรุงซิแล้วเสนอให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกเสนอเป็นกฎหมายปรับปรุงก็ได้
ครับ ครับ
นะยติก็ได้ท่านเกิดปัญหาเอาตั้งวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาเรื่องราวให้ประชาชนในปัญหาที่เขาเดือดร้อน
ครับ
จึงอยากเห็นประชาชนตื่นตัวเมื่อมีโฆษกแล้วใช้ให้คุ้มนะฮะ
ใช่คุ้ม
ใช้คุ้มฮะท่านมาเลยครับมาที่สภากันนะครับมายื่นเรื่องราวผมมีหน้าที่ช่วยท่านประธานนำเรื่องให้ท่าน
ครับ ครับหรือถ้าไม่สะดวกสภาก็ทำหนังสือผ่านท่าน
ได้เลย
นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เรียนท่านประธานเพื่อจะไปสู่การแก้ไข
เรียนท่าน ท่านประธาน อ่าอย่างเป็นระบบโดยใช้องค์กรของรัฐสภาเรานะครับเราอยากให้ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อมั่นระบบรัฐสภาแก้ไขปัญหาประชาชน
ครับ ประชาชนครับนี่ก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยนะครับนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญตอนนี้เรามีโฆษกแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมาคุยกันว่าถ้าเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนนะครับผ่านมาอย่างท่านก็ดีผ่านไปถึงท่านประธานก็ดีประชาชนจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเรื่องราวเหล่านั้นนะครับมันไปสู่การแก้ไขไหม
นะครับ ประชาธิปไตยอย่างชัดเจนเลย ครับผม เป็นพระประมุขครับผม ครับ อืม
จะมีการรายงานต่อสาธารณะไหมว่าในรอบสัปดาห์นี้มีเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วในกรในขอในคอ
อืม
ทางสภาเองส่งเรื่องราวเหล่านี้ไปยังที่ไหนประชาชนจะได้อุ่นใจหรือเบาใจว่าเรื่องต่างๆนั้นไปสู่การแก้ไขอย่างเช่นเมื่อวานนี้ท่านบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับตัวสมาชิกใช่ไหมครับสภาจะชี้แจงอย่างไรก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องชี้แจงผ่านสื่อไปยังที่ต่างๆนะครับว่าเอ
อืม อืม อ่าอ่าครับผม ครับผม
นะครับการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นมายื่นแล้ว
ถึงไหน
ได้รับการแก้ไขเดี๋ยวเราคงจะต้องมาฟังคำตอบในช่วงหน้านะครับในช่วงนี้คงไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับทาง
ได้
เอ็น บี ครับ
วุฒิสภาขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมประกวดขับร้องเพลงพื้นบ้านสี่ภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมและประกวดหนังสือ หนึ่งเล่มหนึ่งรักตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบ ตุลาคมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนวุฒิสภา หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หรือ ศูนย์สอง สองสี่สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด ถึงแปด
การรับชมสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียม ประชาชนที่มีจานรับสัญญาณดาวเทียม ระบบ เค ยู Band สามารถซื้อจานสัญญาณดาวเทียม จากร้านค้าหรือบริษัทที่จำหน่ายได้ เป็นจานที่ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน สามารถรับสัญญาณของรัฐสภาทาง เอ็น บี ที ได้ ความถี่ของเราเป็น Free to Air ไม่มีการ Scramble ต้องรับสัญญาณจากดาวเทียมไทยคม ระบบ เค ยู Band เท่านั้น หรือจากการเป็นสมาชิกของผู้ประกอบการเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศ พี ที วี สื่อนิติบัญญัติ โทรทัศน์รัฐสภา
พี ที วี สื่อนิติบัญญัติโทรทัศน์รัฐสภา ท่านสามารถรับชมรายการต่างๆของฝ่ายนิติบัญญัติ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี พาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางในการติดตามรับชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์ ดอท คอม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับกลับเข้าสู่ในช่วงที่สองของมองรัฐสภานะครับประเด็นที่พูดคุยในวันนี้บทบาทโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรและผมยังอยู่กับท่านโฆษกวัฒนาเส้งไพเราะนะครับเมื่อสักครู่ถามท่านทิ้งไว้นะครับว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเห็นแล้วล่ะครับตอนนี้ว่าน่าจะมีที่พึ่งใหม่อีกที่พึ่งหนึ่งนะครับคือผ่านท่านโดยผ่านอาจจะผ่านท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภาด้วยนะครับแล้วเขาจะทราบได้ยังไงครับว่าไอ้ความเคลื่อนไหวหรือการร้องเรียนของเขาเนี่ยมันไปมีผ่านหรือการดำเนินการในกระบวนการไหน
อืม
ไหนแล้วบ้างเขาจะได้อุ่นใจว่าอ๋อเรื่องเขาได้รับการแก้ไขหรือเยียวยาครับ
ครับก็อยากฝากนี่นะครับฝากท่าน พี่น้องประชาชนนะครับที่รับชมด้วยนะครับว่าหลังจากที่พี่น้องมายื่นให้พวกเราแล้วเนี่ยครับ
อืมครับ
ทางผมเองนะครับก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ว่าทุกวันจันทร์
ครับ
บ่ายโมงเดิมทีบ่ายสองโมงนะครับแล้วช่วงหลังเนี่ย
ครับ
มีการประชุม ติดตามการก่อสร้างอาคารสภาใหม่
การ ครับ
นะผมก็เลยอาจารย์ก็เลยผมก็เลยขยับขึ้นมาเป็นบ่ายโมง
ครับ
จะมีรายการแถลงข่าว แถลงความคืบหน้า
ครับ
หรือเราจะเรียกว่ารายงานประชาชนก็ได้
อืมครับ
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์นะครับ
นะครับฉะนั้นนะเรารายงานในหลักการก็คือหนึ่งเนี่ยท่านประธานไปทำอะไรที่ไหน
อืมครับ
ท่านรองหนึ่งรองสอง
อืมครับ
มีอะไรที่จะให้รายงานประชาชนนะผมก็เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้มาแล้วรายงานประชาชน
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผลงานขององค์กรเราคือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยข้าราชการช่วงหลังเนี่ยพอผมมาเนี่ยเขาเหนื่อยขึ้นเยอะนะอันนี้ต้องขอบคุณข้าราชการหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกับผมเนี่ยนะครับก็ไปสรุปนะจากนี้ไปเมื่อก่อนไม่ได้ท่านอาจจะปล่อยให้สภาพิจารณาไปนะครับวันพุธเรื่องทั่วไปยตินะครับพอวัน วันพฤหัสเรื่องกระทงกระทู้เนี่ยจากนี้ไปต้องสรุปให้ผมแล้ว
ครับ
สรุปสั้นๆเพื่อผมรายงานประชาชนนะครับในเรื่องของบทบาทของสภาผู้แทนราษฎรที่ทำอะไรไปบ้าง
ครับ ครับ
นะครับในขณะเดียวกันสมาชิกเหมือนกัน เพื่อสมาชิกของเราใครคนใดสสหรือสวท่านอยากให้แถลงข่าวเรื่องอะไรเกี่ยวกับท่าน
ครับ
หรือท่านจะมาร่วมกับเรา
ครับ
ยินดีก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับว่าทุกวันจันทร์บ่ายโมงแต่ปกติสสสวเนี่ยเขาสบาย
ครับ จันทร์ บ่าย ครับ
วันไหนเขาอยากจะแถลงข่าวประชาเขาลงมาข้างล่างเลย
ก็เดินมาแล้วก็สามารถแถลงข่าวได้เลย
เขาลงเขาแถลงเขาได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนนี้เป็นเรื่องขององค์กร
ครับ ครับ
นะผมเหมือนเป็นตัวแทนของท่านประธาน
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรท่านสมศักดิ์เกษสุรนนท์นะครับ
ครับ
ท่านเจริญจันทร์โกมลท่านรองหนึ่งนะครับท่านวิสุทธิ์ชัยอรุณท่านรองสอง
ครับ
และตัวแทนของสภาผู้แทนราษฎรในนามองค์กร
ครับ
นะมีอะไรก็จะรายงานประชาชนในขณะเดียวกันประชาชนท่านมีอะไรเดือดร้อนถึงเราอย่างที่ท่านท่านรองคัมภีร์สอบถามนะครับว่า จะทำไงเราก็จะรายงานเขาทุกวัน
อืมทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
กับสิบสามนาฬิกา
และพี่น้องสื่อมวลชนท่านก็ก็ดีนะครับ
ครับ
ท่านก็จะลงรายละเอียดให้เรา
อืมครับ
นะครับและถ้าเผื่อวันไหนท่านจะมาติดตามเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้อีกส่วนหนึ่งที่มีหน้าที่คอยแจ้งให้ท่านทราบ
ครับ
ว่าท่านยื่นหนังสือแล้วเรื่องท่านถึงไหน
อืมครับ
จะทำให้เป็นระบบอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับก็จะทำให้ <coughs> ความสบายใจของพี่น้องประชาชนนั้นมีมากขึ้น
ครับมีที่พึ่ง
นะครับว่าเอ๊ะเดือดความเดือดร้อนแล้วเอ๊ะยื่นแล้ว <coughs> ไอ้ยื่นแล้วมันยื่นยื่นแล้วไปไปที่ไหน
ไปไหน
<laughs> นะครับตอนนี้ก็คงจะมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับรวมถึงคนที่มีความเดือดร้อนถ้าท่านสามารถสื่อไปถึงนะครับขอขั้นด้วยคำถามของท่านผู้ชมสักนิดนะครับจากพระสุชาติอโศโกถ้ำพระมหาชนกจังหวัดอุทัยธานีอยากให้ท่านนายกและทุกคนร่วมกันสวดมนต์พุทธคุณเกินอายุในระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งปีคือแปดสิบห้าจบเพื่อให้ช่วยลดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับเป็นความคิดเห็นนะครับจากท่านพลเรือตรีมีนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าขอเรียกร้องอย่าให้มีการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญของปีห้าสิบก็เป็นความคิดเห็นนะครับ
ครับผม
คราวนี้มาถึงท่านนะครับว่าในเรื่องส่วนเรื่องของประชาชน
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมของประธานก็ถือว่าเป็นหนึ่งอำนาจอธิปไตย
ใช่
เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีข่าวของฝ่ายบริหารซะเยอะเลยนะครับฝ่ายนิติบัญญัติเหมือนกับดูแล้วว่ามีการประชุมสภาเฉพาะวัน
บริหารเยอะ
พุธกับวันพฤหัสสองวัน
ครับผม
แล้วก็มีไม่มีภารกิจอะไรเลยจริงๆแล้วอยากให้ท่านบอกกับพี่น้องประชาชนจริงๆภารกิจของสสเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่อยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่เยอะมากคือเนื่องจากว่าผมเคยเป็นนะครับบางคนเนี่ยครับเรียนท่านคัมภีร์นะข้าราชการหลายส่วนก็ไม่รู้นะ
ครับใช่
นักวิชาการเนี่ยตัวดีโทษนะด้วยความเคารพนะท่านมองสสบอกอะไรกันนะมาประชุมแค่สองวัน
ครับ
นะวันพุธกับพฤหัส
ครับ
ท่านมองท่านนะ
อืม
มุมมองของนักวิชาการบางท่านนะมอง
ครับ
ทำไมพอไม่มาประชุมพอขาดประชุมหน่อยโอ้โหแล้วพอถึงเวลาจะขึ้นเงินเดือนเงินเดือนเป็นแสนประชุมสองวันอะไรกันเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องชี้แจงหน่อย
ครับ
ว่ารู้ไหมว่าเพื่อนสมาชิกท่านสสสวเนี่ย
ครับ
ภารกิจเจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันจะบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ สสพวกเราบางท่านเนี่ยท่านรู้ไหมครับเปิดบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหมือนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เราเคยดูในหนังในอดีตอะ
ครับ
มาปั๊บร้องตุ๊กมืดก็เคาะประตูบ้านเข้าพบเขาคุยได้เลยถึงปัญหาดึกดื่นก็ต้องออกไปแก้ไขปัญหาชาวบ้าน
ยิ่งช่วงนี้ถ้าน้ำท่วมนี่เราถ้าไม่อยู่กับพี่น้องประชาชนแสดงว่าไม่ได้นะครับ
น้ำท่วมโอ้โหไม่ต้อง ใช่เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน
ใช่ครับ
อำนาจประชาชนเนี่ยประชาชนโทษนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นใหญ่ นะใครไม่ไปไม่ไปพบนะและโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับเดือดร้อนต้องช่วยกันแล้ว
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสสสวนะครับที่ท่านอยู่ตรงเนี้ยนะครับท่านมีภารกิจเนี่ยผมยืนยันนะเจ็ดวันไม่มีใครหรอกครับนะเว้นแต่บางท่านนะ
ครับ
ก็อาจจะมีบ้างที่ประเภทเกเรไม่ดีแนวคิดน้อยมากๆเลยล่ะเพราะว่าจิตวิญญาณประชาธิปไตยการ
เอานั้นคงคงเป็นส่วนน้อยมากมากครับ